สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดราคาควายทางช่อง 9 ชนะจนที่นี่แห่งเดียว สำหรับคลิปนี้คนที่สะสมควายแปลกควายแคะต้องอย่าพลาดรับชมนะครับ เพราะไอ้ต่ำซึ่งเป็นชื่อเรียกของควายที่แม่ประกอบจะแบ่งขายในวันนี้ ลักษณะเบื้องต้นก็คือ ไอ้ต่ำจะมีตาแต้ม อัตลักษณ์ควายงามถือว่าชัดเจน ตำหนิก็คือมีความสูงประมาณ 110 มีอายุ 4 ปีแล้ว ทั้งนี้แม่ประกอบไม่ได้แจ้งราคาไว้ ท่านใดสนใจสามารถโทรติดต่อหรือรับชมตัวจริง ไอ้ต่ำจะเป็นยังไง ไปชมกันเลยครับ
นางประกอบประคำนอกบ้านเลขที่56หมู่9ตำบลช่อละกาอำเภอบ้านเหลื่อมจังหวัดนครราชสีมาจะขายไอ้ต่ำแต่ว่าไม่อยากขายเขาโรงบริษัทไง แบบจะขายให้เขาเอาไปเลี้ยงสงสารมันควายดีมันไม่นั่นดอก
อืม ครับ
มันอยู่ดีดีปล่อยไปตามหมูนี่ไม่ชนะเลี้ยง
ครับ
ไอ้ไม่ชนะไล่เลยมันไม่นั่นมันกินอยู่ทางหลังเขาเลย ไม่ดื้อ
อืม
ไม่นั่นดอกไม่ ที่ว่าไม่ไอ้แล้วมันไม่เที่ยวไม่ชนก็ขนาดปกติควายมันใหญ่มันที่เป็นโกดเลยมันที่เที่ยวไง
ครับ
มันที่ไม่อยู่มันที่นั่นแต่นี่มันไม่หนีหมูเลย
อืม
มันอยู่ดี
มันเชื่องมันอยู่ดีอยู่เนาะ
มันเชี่ยงมันอยู่ดี
คุณดี
มันคุ้นมันนั่นไงจะไม่อยากขายมันนะเวทนามัน
แม่เลี้ยงมีกี่ตัวครับเนี่ย
ทั้งหมดนะ
ครับ
13
13 ตัว
13 14ตัว
ได้ขายบ้างไหมแต่ละปีแต่ปีเนี่ย
ปีที่แล้วก็ได้ขายอยู่
ขายไปกี่ตัว
3
สามตัว
จ้ะตัวผู้
ได้เงินเป็นแสนหรอวะเนี่ย
ได้เป็นแสนอยู่แต่ว่าก็ไม่เหลือดอกเจ้ย
อืม ได้ขายทุกปีอยู่เนาะ
ขายทุกปีอยู่แต่ว่าปีบางปีก็2 ปีได้ขายทีนึง
อ๋อ2 ปีได้ขายทีหนึ่ง ไปเดี๋ยวไปถ่ายทางนู้นเนี่ยตัวที่จะขาย
ยืนได้ยืนได้อย่า
เลี้ยงดีกินดีแต่ก็ไม่ใหญ่
อ่า4 ปีเนาะ
ย่อย่อต่ำย่อย่อต่ำย่อย่อลุกย่อลุกลุกย่อ
โอ้ยตำ ยอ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 
4 ปีครับ
เนี่ยกล้วย 4 ปี
4 ปีเนาะ
ครับ
จ้ะ
เลี้ยงดีกินดีอยู่ดี
อืม หาเจ้าของใหม่แล้วครับแม่
ครับ กับคน
เลี้ยงดีอยู่ดีแต่เพียงแต่ไม่ส่วนไม่สูงเนาะ
ไม่สูง
เกิดมากันหน่อยตักมอกเลย
อืม4 ปี แม่เปิดไว้ที่เท่าไหร่
โอ้ก็ยังไม่ได้คุยกันเรื่องที่เปิดเท่าไหร่
มีใครมาให้อะไรไหม
แบบไม่ขายไงเขามาถามอยู่แต่ว่าบอกว่ายังไม่ขายไงยังไม่อยากขาย
เออ ครับ
แบบขายก็กลัวเขาเอาไปลง ค่าซักขายจ้ะ
ถ้าแม่จะปล่อยนี่เท่าไหร่แล้วนี่ ไปนู่นแล้ว
ไปแล้ว
นู่นนะ ตัวอยู่
ไปแล้ว
นู่นเนาะ
ก็ยังไม่รู้เนาะไม่ได้คุยกันจักที ขายแนวก็ยัง พอนั่นเขานี่
<laughs>
แต่ว่าจะปล่อยอยู่แหละ <laughs>
เดี๋ยว
ใครชอบอนุรักษ์ของเปกของ
ของแปลกน่ะอยากให้เขาเอานั่น
อ่า
ใครชอบอนุรักษ์ก็เข้ามาดู
คือไม่อยากให้เป็นตลาดเนื้อเนาะแม่เนาะ
ฮันแหละแบบว่าไม่อยากปล่อยเขาไปเป็นตลาดเนื้อเขาคุ้นๆเขาดีน่ะ
ครับ ไม่อยากปล่อยอยากให้ใคร ใครอยากได้ไปอนุรักษ์
ฮันแหละ
เป็นแบบควายแปลกเนาะตัวแคะเนาะ
ฮันแหละควายแท้ควายต่ำน่ะ
อ่า
เขากินทีหลังเขาใหญ่กว่ามันละ
อืม
มันเขาสูงหมดก็แล้วน่ะน้องมันออกปีที่แล้วก็สูงหมดเลยเด็
ครับ
แล้วมันก็เลี้ยงง่ายมันอยู่ดี
แม่มีเบอร์โทรไหม
มี
ครับให้เบอร์โทรไว้หน่อยเผื่อมีคน
082
082
144
144
9367
9367ครับผมแม่อะไรนะ
แม่ประกอบ
แม่ประกอบนะครับเนาะ
ประคำนอก
นู่นเด้อครับตัวนู้นแม่ประกอบประคำนอก โทรมาติดต่อแล้วก็มีให้เลือกหลายตัวอยู่มาจีบเอา
<laughs>
เผื่ออยากได้แม่พันธุ์สวยๆเผื่อจะมาเอาตัวเตี้ยแล้วได้แม่พันธุ์สวยๆอีก
ตัวเตี้ยนี่แหละ
เผื่อแม่หลงคารมมาจีบเอา เพราะว่ามีให้ดูหลายตัวเลยเนาะ
จ้ะมีให้ดูหลายตัวหมูนี่มีแต่ทองหมดเด้นี่
ครับ
จ้ะมีแต่ตัวทอง
ทองหมดหรือว่าจะสั่ง
ทองหมด 4-5 ตัวนี่ได้ห้าแม่
ครับหรือว่าอยากได้ลูกรุ่นลูกรุ่นอะไรก็ลองโทรมาสอบถามแม่ดูนะครับเนาะ
จ้า
ไอ้พ่อแม่ว่าจะขายแต่ของเข้ามา
นี่
นี่ป่ะ
แม่
โอ้ ครับแม่
จ้ะ
แม่เดี๋ยวงั้นขอบคุณแม่มากๆเนาะ
จ้า
ครับก็ขอให้แม่ขายได้สนใจติดต่อมา
จ้า
ติดต่อแม่มาเนาะเบอร์โทรศัพท์ก็ให้ไว้แล้ว
จ้าค่ะ จ้า
ขอบคุณครับแม่สวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ